ตอนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่าน กับประเด็นในคืนนี้น่าสนใจและก็น่าติดตามเป็นอย่างมากนะคะ ในส่วนของตลาดนัดเศรษฐกิจพอเพียงภาคการศึกษาครั้งที่หนึ่งค่ะ ขอต้อนรับแขกรับเชิญของเรานะคะ ท่านแรกค่ะ ท่านดรสุทธศรีวงศ์สมาน ท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะคะ และท่านที่สองนะคะ นางสาววลีรัตน์มิ่งศูนย์ค่ะ เป็นนิสิตชั้นปีที่สี่จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ แล้วก็เป็นนักเรียนทุนเศรษฐกิจพอเพียงรุ่นที่หนึ่งด้วยนะคะ สวัสดีท่านปลัดค่ะสวัสดีนะคะนะคะ ก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ ที่กระทรวงศึกษาธิการก็อยากจะมาถ่ายทอด ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับทราบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ การที่เราได้มีการนำเอาแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะของในหลวงเนี่ยมาใช้ในส่วนของงานทางด้านการศึกษาในหลากหลายรูปแบบด้วยกัน ก่อนอื่นคงจะต้องให้ท่านปลัดค่ะ ได้บอกถึงนะคะ ในส่วนของการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงว่าเราได้มีการนำมาประยุกต์ใช้ในการศึกษาไทยของเราอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็ขอบคุณมากนะคะในส่วนของการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะในภาคของการศึกษานะคะ
ค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเป็นศูนย์ขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงภาคการศึกษานะคะเรามีศูนย์อยู่ที่ส่วนกลางแล้วก็ศูนย์อยู่ในสำนักงานศึกษาธิการภาคทั่วประเทศนะคะศูนย์
ค่ะ
หนึ่งถึงสิบสามเขตนะคะสำนักงานศึกษาธิการภาคหนึ่งถึงสิบสามนะคะในส่วนนี้เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขได้บรรจุในเรื่องของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะไว้ในแผนการศึกษาแห่งชาติ
อืม
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะได้กำหนดให้
ค่ะ
คนไทยนั้นเป็นคนเก่งดีมีความสุขดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะหลังจากนั้นก็ได้กำหนดไว้ในหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะตั้งแต่
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะจนถึงหลักสูตรในปัจจุบัน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะกำหนดในเรื่องของทั้งในเรื่องของในสาระวิชาสังคมศึกษานะคะเพื่อให้เด็กและเยาวชนนั้นมีหลักคิดหลักปฏิบัตินะคะตามแนวของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
ค่ะ อืม
ได้กำหนดในเรื่องของการบริหารจัดการนะคะของผู้บริหารครูคณาจารย์นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางแผนการบริหารการเน้นการมีส่วนร่วมการคำนึงถึงหลักการมีเหตุมีผลนะคะการดำรงชีวิตของผู้บริหารเองนะคะการถือหลักคิดหลักปฏิบัตินะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะก็ได้มีการ วางแผนอบรมครูคณาจารย์นะคะ ที่จะขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสาระสังคมศาสตร์ที่จะสอนนักเรียนนะคะแล้วก็การจัดกิจกรรมเสริมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำโครงงานการบูรณาการ สาระวิชาต่างๆนะคะ
ค่ะ
โดยยึดหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่นำสู่ในหลักสูตรการเรียนการสอนทุกระดับนะคะตั้งแต่ระดับขั้นพื้นฐานอาชีวศึกษา
ค่ะ อืม
แล้วก็อุดมศึกษาทั้งรัฐและเอกชนค่ะ
ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าที่ผ่านมาเราเองก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาโดยตลอดนะคะ แล้วล่าสุดเนี่ยในส่วนของการปรับปรุงหลักสูตรเนี่ยนะคะ ก็ได้รับการบรรจุนะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ด้วยเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ภายหลังจากที่เราได้มีการจัดทำในส่วนของหลักสูตรอย่างเป็นรูปแบบนี้นะคะ เรามีการขยายงานเพื่อที่จะให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ส่งผลไปถึงในส่วนของบุคลากรทางการศึกษา หรือแม้กระทั่งในส่วนของนิสิตนักเรียนนักศึกษาอย่างไรบ้างคะท่าน
ค่ะเริ่มแรกเนี่ยกระทรวงศึกษาได้ นำไปสู่การจัดทำยุทธศาสตร์นะคะการพัฒนาการศึกษาตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะกระทรวงได้กำหนดห้ายุทธศาสตร์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ยุทธศาสตร์เรื่องของการจัดทำแนวทางการจัดการศึกษาที่ท่านได้กล่าวไปแล้วทั้งในเรื่องหลักสูตรการจัดกิจกรรมนะคะการอบรมครูนะคะการพัฒนาบุคลากรการประเด็นที่สามคือการขยายเครือข่ายนะคะเพื่อให้ทุกภาคส่วนได้เข้ามาร่วมกัน
อืม อ๋อ มีส่วนร่วม
นำหลักปรัชญานั้นได้ไปปฏิบัตินำไปขยายผลใน
ค่ะ
ประเด็นในส่วนที่ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ต้นแบบที่ดีนะคะเรามีการประเมินนะคะแล้วเดี๋ยวฉันจะได้กล่าวถึงในเรื่องของการคัดเลือกสถานศึกษาพอเพียง
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์การเรียนรู้พอเพียงแล้วก็ทุน เศรษฐกิจพอเพียงนะคะซึ่งได้ร่วมกับสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์แล้วก็
ค่ะ อืม
มูลนิธิยุวสถิรกุลเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการในเรื่องของทุนทปพนะคะค่ะกระทรวงก็ยังได้มีการติดตามประเมินผลแล้วก็มีการเรียกว่าจัดงานมอบประกาศเกียรติคุณนะคะในทุกปีที่จะได้กล่าวถึงต่อไปที่จะได้จัดเดือนกันยายนคือสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าอันนี้ก็เป็นส่วนของการนำเอานะคะสิ่งที่เรามีการรวบรวมไว้ทั้งหมดเนี่ยลงสู่ขั้นตอนของการปฏิบัตินะคะเพื่อที่จะให้เกิดผลแล้วก็เห็นผลอย่างชัดเจน
ค่ะ
แล้วก็ครอบคลุมไปในส่วนของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวเนื่องกับการศึกษาไทยนะคะทีนี้ถ้าพูดถึงค่านิยมหลักนะคะในส่วนของ
ค่ะ
สิบสอง ประการก็ต้องยอมรับนะคะว่าเศรษฐกิจพอเพียงก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งค่านิยมเหมือนกันนะคะ
ค่านิยมที่สิบค่ะ
ใช่ค่านิยมที่สิบนะคะจากทั้งหมดเนี่ยนะคะสิบสองประการนะคะ
ค่ะ ค่ะ สิบสอง ค่ะ
ในส่วนนี้ท่านมองว่าในกระทรวงศึกษาธิการของเราเองก็พยายามขับเคลื่อนเรื่องนี้มาโดยตลอด พอหลังจากนี้ไปต้องเพิ่มความเข้มข้นมากขึ้นไหมคะ
ค่ะ ค่ะฉันคิดว่าการขับเคลื่อน ค่านิยมหลักสิบสองประการนะคะ เป็นเรื่องที่บูรณาการทั้งสิบสองค่านิยมได้นะคะในการ
ค่ะ
ขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ นอกจากเรื่องของการสร้าง ความรักชาติศาสตร์กษัตริย์นะคะความมีระเบียบวินัยเคารพกฎกติกานะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะการดำรงตนโดยความพอดีพอประมาณนะคะการสร้างความเข้มแข็งไม่ยอมแพ้ต่ออำนาจต่างๆฝ่ายต่ำต่างๆอันนี้ก็เป็นเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกัน
ค่ะ เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันอ่าค่ะ ค่ะ อืม
ในตัวเองนะคะการคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมอันนี้ก็เป็นเรื่องของการสร้างจิตอาสานะคะการมีความขยันหมั่นเพียรมีความ
ค่ะ
กตัญญูกตเวทีอันนี้เป็นเรื่องของ
ค่ะ
หลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้ทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ในเรื่องของการประเมินสถานศึกษาพอเพียงนะคะแล้วก็ศูนย์การเรียนรู้พอเพียงเนี่ยเราก็ได้มีการกำหนดตัวชี้วัดนะคะเลือกสถานศึกษาที่สามารถบูรณาการการจัดกิจกรรมนะคะเพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้านนะคะทั้งกิจกรรมในแปดกลุ่มสาระแล้วก็กิจกรรมที่จะพัฒนาผู้เรียนเพราะฉะนั้นเพื่อมุ่งไปสู่
ค่ะ ค่ะ อืม
การดำเนินการตามหลักปรัชญาดังกล่าวมันก็คัดเลือกมีผู้ประเมินแล้วก็จะคัดเลือกสถานศึกษาทุกปีที่เราได้ดำเนินการนะคะ
โอ้โฮ ค่ะ นะคะอื้อฮือฟัง
ค่ะ ก็คัดกันมาเป็นทอดๆจากสถานศึกษาเป็นศูนย์ศูนย์เนี่ยก็จะทำหน้าที่เผยแพร่ขยายเครือข่ายนะคะแล้วก็วิจัยพัฒนาองค์ความรู้สามารถเป็นศูนย์
ค่ะ ค่ะ
ขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียงนะคะในภาคการศึกษาซึ่งขณะนี้เราก็มีศูนย์
ค่ะ
เศรษฐกิจพอเพียงศูนย์การเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอยู่สี่สิบเจ็ดแห่ง
ค่ะ
ทั่วประเทศนะคะแล้วก็
ทั่วประเทศนะคะ
มีสถานศึกษาพอเพียงอยู่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าแห่งแล้วค่ะก็คัดกันทุกปีนะคะ
โอ้โฮ ค่ะ
มีทุน เศรษฐกิจพอเพียงซึ่งน้อง
อืม
นั่งอยู่เนี่ยขณะนี้คัดถึงรุ่นที่สี่เจ็ดสิบสาม
ค่ะ
คนแล้วนะคะ
โอ้โฮจากรุ่นที่ หนึ่ง ถึงรุ่นที่ สี่ นะคะโอ้โฮ
ค่ะค่ะ
นะคะ อันนี้ก็ถือว่านะคะเป็นการดำเนินงานให้เห็นเป็นรูปธรรม แล้วก็กระจายไปในส่วนของทั้งสถานศึกษา คุณครูอาจารย์ นิสิตนักศึกษา แล้วก็นักเรียนด้วยนะคะ
ค่ะ
ส่วนทางด้านของขออนุญาตเรียกน้องเมย์นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งผลผลิตเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของนักเรียนทุนเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมคะ อยากจะให้เล่าสักนิดนึงถึงความเป็นมาว่าเอ๊ะเราได้มีโอกาสนะคะ ได้รับทุนเป็นนักเรียนเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างไรคะ แล้วก็เป็นรุ่นแรกด้วยค่ะ
ใช่ค่ะก็นะคะก็คือว่าจากโรงเรียนเดิมนะคะคือโรงเรียนลาซานจันทบุรีมารดาพิทักษ์ค่ะมีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะมาใช้ในโรงเรียนนะคะซึ่งโรงเรียนหนูเนี่ยมีทั้งหมดสามศาสนาค่ะพุทธคริสต์อิสลามแต่เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยสามารถที่จะทำให้ทั้งสามศาสนาเนี่ยอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขค่ะแล้วก็นักเรียนนะคะที่สามารถเรียนรู้หลักปรัชญาเนี่ยก็สามารถพัฒนาตัวเองนะคะมีหลักคิดหลักปฏิบัติค่ะแล้วก็สามารถที่จะเป็นคนดีมีจิตอาสาได้ค่ะ
อืมค่ะ อื ม ค่ะ อืม นะคะ จริงๆแล้วในช่วงของการคัดเลือก วิธีการคัดเลือกเป็นยังไงคะ กว่าที่เราจะได้เข้ามาเป็นหนึ่งในสิบสองคนสำหรับรุ่นแรกใช่ไหมคะ
ต้องตอบก่อนนะคะว่านักเรียนทุนรุ่นแรกเนี่ยก็คือเหมือนเป็นนักเรียนที่มีจิตอาสาแต่เรายังไม่รู้ว่าเราจะได้ทุนใช่ไหมคะเราก็ทำกิจกรรมจิตอาสาในโรงเรียนหรือนอกโรงเรียนค่ะแล้วก็มีการใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิตมีการแบ่งเวลาในการทำกิจกรรมการเรียนหรือการทำงานงานทำงานต่างๆตรงนี้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็โรงเรียนเนี่ยค่ะก็ทราบว่าจะมีการคัดเลือกนักเรียนทุนใช่ไหมคะก็มีการให้นักเรียนในโรงเรียนค่ะที่เป็นแกนนำเศรษฐกิจพอเพียงค่ะซึ่งตอนนั้นหนูก็เป็นนักเรียนแกนนำด้วยค่ะ
อืม ค่ะ
ให้ส่งผลงานค่ะของตัวเองค่ะที่เราใช้เศรษฐกิจพอเพียงที่เรามีจิตอาสาค่ะในการส่งคัดเลือกค่ะ
อืม นะคะ แล้วพอเราได้รับการคัดเลือก ตอนนั้นเห็นบอกว่าก็มีนักเรียนหลายคนเหมือนกัน ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ประมาณกี่คนคะทั้งหมด
เอ่อเอ่อรุ่นแรก สิบสอง คนค่ะแต่ว่าแต่ละโรงเรียนเนี่ยแล้วแต่ว่าแกนนำคนไหนจะสนใจที่จะสมัครค่ะอืม
สิบสองคนจากที่ อ๋อแต่ว่าเราสนใจจะสมัครต่อด้วยนะคะทีนี้นะคะพอหลังจากเราได้รับทุนปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราต้องปฏิบัติแล้วก็ทำต่อไปคืออะไรคะ
ค่ะ ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือว่าการที่มาเรียนระดับอุดมศึกษาใช่ไหมคะ ทุนเขาก็มีความคาดหวังว่าอยากจะให้นักเรียนทุนทุกคนเนี่ยเป็นแบบอย่างที่ดีในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ค่ะ
อืม
แล้วก็มีการเผยแพร่สู่เพื่อนๆหรือสู่สังคมค่ะในรูปแบบต่างๆ ที่นักเรียนทุนถนัดค่ะเพราะว่านักเรียนทุนมีเรียนหลากหลายสาขาวิชาชีพอะค่ะ
ค่ะ ค่ะในส่วนของการนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่เรามาใช้น้องเมย์ได้นำเอาหลักข้อไหนมาใช้ประยุกต์กับชีวิตของตัวเราเองในช่วงการเป็นวัยเรียนแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เอ่อหนูอยากจะขอบอกว่าคือหนูนำทั้งหมดค่ะของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทั้งสามห่วงสองเงื่อนไขค่ะมาใช้ในการดำเนินชีวิต เพราะว่าจริงๆแล้วหนูว่าคนเราเนี่ยถ้ามีคุณธรรมเป็นพื้นฐานอยู่แล้วใช่ไหมคะในการดำเนินชีวิตเพราะว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยในหลักปรัชญาเนี่ยมีในเรื่องของเงื่อนไขคุณธรรมใช่ไหมคะก็คือตรงนี้หนูเป็นเป็นหลักยึดเหนี่ยวเลยค่ะว่าเราต้องมีคุณธรรมในการดำเนินชีวิต
ค่ะ
จากนั้นเราก็นำเรื่องของการมีเหตุผลความพอประมาณเนี่ยค่ะมาใช้ในเรื่องของการเรียน เพราะว่าหนูเอ่อเลือกที่จะเรียนแล้วก็ทำกิจกรรมไปด้วยค่ะ
อืมนะคะอันนี้เป็นผลผลิตที่น่าภาคภูมิใจนะคะท่านปลัดค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะค่ะแล้วในระหว่างเรียนเนี่ยในช่วงปิดเทอมเอ่อ
ค่ะ
เขาทราบว่าน้องๆก็จะได้ไปกะไปเข้าไปในชุมชน ไปทำกิจกรรมร่วมกันนะคะและกิจกรรมลงพื้นที่
อา ลงพื้นที่กับชาวบ้านเลยเนาะ
ค่ะอืม
ไปพัฒนา เอ่อ ชุมชนตาม เอ่อ ความถนัดของแต่ละ
ค่ะ
เอ่อ แต่ละสถาบันและแต่ความต้องการของแต่ละนัก
ค่ะ
นักเรียนนักศึกษานะคะ
ค่ะ
ค่ะนะคะในแต่ละรุ่นเวลาที่เรามีการคัดเลือกกันมาจากในส่วนของส่วนกลางเองก็ดีหรือว่าจากคณะกรรมการเองก็ดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ละรุ่นเขามีโอกาสได้มาทำงานร่วมกันไหมคะในส่วนนี้
ค่ะ ต้องถามน้องนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
แต่ละรุ่นน่าจะได้เจอกัน
ก็ ในโครงการทุนจะมีการจัดกิจกรรมให้กับนักเรียนทุนได้มีโอกาสได้มาอยู่ร่วมกัน
ค่ะ
โดยใช้ เอ่อ โดยมีการให้ไปลงพื้นที่ค่ะเอ่อไปศึกษากระบวนการต่างๆ
อืม
หลักการทรงงานของในหลวงอะค่ะ
ค่ะนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็คือว่านอกจากเราจะรู้จักกันแล้ว เราก็มีโอกาสที่จะได้ถวายงาน หรือมีการนำหลักการทรงงานของท่านมาใช้กับชีวิตของเราจริงๆค่ะ
อ่านะคะซึ่งตอนนี้หนึ่งถึงสี่รุ่นก็มีทั้งหมดเจ็ดสิบสามคนเจ็ดสิบสามทุนแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะน่าภาคภูมิใจมากๆเลยก็คือพอเราได้เป็นนักเรียนทุนปุ๊บเราเองก็มีโอกาสที่จะมาเจอกับนักเรียนทุนรุ่นน้องๆรุ่นอื่นๆแล้วก็ทำงานร่วมกันคือลงไปในพื้นที่ไปช่วยสังคมนะคะเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านเนี่ยมาปฏิบัติให้เห็นเป็นผลเป็นรูปธรรมเกิดความชัดเจนและเข้าใจอ๋อนี่เป็นสิ่งที่เกิดความภาคภูมิใจ
ค่ะ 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 ค่ะ
ใช่
อย่างมากเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นลูกหลานใครก็ภาคภูมิใจนะคะท่านปลัดนะคะว่าถ้ามีโอกาสนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะและเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรากันต่อสักครู่ค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตทเชื่อว่า พลังของการตั้งคำถาม จะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยร่วมกับมูลนิธิรามันรัก เครือข่ายธรรมะอารมณ์ดี และสโมสรไลออนจังหวัดสมุทรสาคร จัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้ยากไร้และเด็กด้อยโอกาสตามแนวชายแดนจังหวัดกาญจนบุรี และในเขตรัฐมอญประเทศเมียนมา ระหว่างวันที่ สี่ถึงเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขอเชิญหน่วยงานภาครัฐ ภาคธุรกิจหรือประชาชนทั่วไป ร่วมกันบริจาคข้าวสารถุงอาหารแห้ง ผ้าห่ม ยาสามัญประจำบ้าน อุปกรณ์การศึกษาหรือเสื้อผ้ามือสองเพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนและเด็กที่ยากจน โดยท่านสามารถนำสิ่งของมาร่วมบริจาคได้ที่ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ถนนวิภาวดีรังสิตดินแดง หรือร่วมบริจาคเงินสมทบทุนได้ที่ มูลนิธิรามันรัก ธนาคารไทยพาณิชย์ ออมทรัพย์ หมายเลขบัญชี ศูนย์ สี่ หก สอง เจ็ด หก สาม ห้า แปด เจ็ด หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า และหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ เก้า เก้า ศูนย์ สอง ค่ะ